มาแล้วครับขบวนห้าห้าแปดนะครับ กำลังจะวิ่งผ่านสถานีเมืองพลนะครับ ไม่รู้ว่าไปถึงแถวเขานั่นจะได้แบ่งรถเป็นสองตอนอีกไหมนะครับว่าขบวนห้าห้าแปดนะครับ แถวโคกคีแถววัดตะแบกอะไรนั่นนะครับ ส่วนมากเดี๋ยวนี้รถสินค้าที่วิ่ง ทั้งขาขึ้นขาล่องนะครับ แบ่งรถเป็นสองตอน สองเที่ยวตลอดนะครับ หัวรถจักร ลากขึ้นไม่ไหวนะครับ ไปแล้วครับขบวนห้าห้าแปด ผ่านเมืองพล สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีนะครับ